ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คอมพิวเตอร์ที่ไม่ใช่แค่ใช้แสงในการส่งข้อมูล แต่ว่าตัวเครื่องคำนวณทั้งหมดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากแสงโดยตรงเลย ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วนี่คือเทคโนโลยีที่กำลังอยู่แถวหน้าสุดๆ ของการวิจัยในปัจจุบันเลย ที่เขาเรียกกันว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมเชิงแสง หรือ Photonic Quantum Computing นั่นเองครับ
แล้วคำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เฮ้ย เราจะสร้างคอมพิวเตอร์จากแสงล้วนๆ เนี่ย ได้จริงเหรอ วันนี้เลยครับ เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กัน
โอเค เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเนาะ ลองเปรียบเทียบกันแบบนี้ดูครับ คอมพิวเตอร์ปกติที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันทำงานเหมือนสวิตช์ไฟเลยครับ คือมีแค่เปิดกับปิด หรือศูนย์กับ หนึ่ง แค่นั้นเลย แต่ว่าเจ้าคอมพิวเตอร์ควอนตัมเชิงแสงเนี่ยเขาใช้หน่วยข้อมูลที่เล็กที่สุดของแสงที่เรียกว่าโฟตอนครับ ซึ่งไอ้เจ้าโฟตอนเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษทางควอนตัมอยู่ คือมันสามารถอยู่ได้หลายสถานะพร้อมๆกัน แล้วก็นำความสามารถเนี้ยแหละมาใช้ในการประมวลผล
เอาล่ะครับ ในส่วนแรกเนี่ยเรามาดูกันที่ไอเดียของการสร้างคอมพิวเตอร์จากแสงกันก่อนเลยว่าทำไมทำไมการใช้โฟตอนมาเป็นหน่วยประมวลผลควอนตัมหรือที่เราเรียกกันว่าคิวบิตเนี่ยมันถึงเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย
แล้วอะไรล่ะที่ทำให้แสงมันน่าสนใจขนาดนั้น คืออย่างนี้ครับ โฟตอนเนี่ยมันมีข้อดีเด็ด ๆ อยู่ สาม อย่างเลย อย่างแรกเลยนะ คือมันไม่ค่อยโดนรบกวนจากสิ่งแวดล้อมง่าย ๆ ครับทำให้ข้อมูลควอนตัมที่เก็บไว้เนี่ยมันนิ่งมากเสถียรสุด ๆ อย่างที่ สอง คือเราสามารถควบคุมสถานะของโฟตอนแต่ละตัวได้แบบเป๊ะๆเลย แม่นยำมากๆ และสุดท้ายซึ่งเจ๋งมากก็คือโฟตอนมันเป็นเหมือนคิวบิตที่บินได้ครับ มาเลยเหมาะสุดๆ เลยสำหรับการส่งข้อมูลในเครือข่ายควอนตัมในอนาคต แต่แน่นอนครับ มีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสีย และข้อเสียของมันเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆ ในส่วนที่สองนี้แหละ เราจะมาดูกันว่า อะไรคืออุปสรรคสำคัญ ที่ตอนแรกเนี่ยนักวิทยาศาสตร์มองว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะข้ามผ่านไปได้ ปัญหาหลักๆ เลยมันสรุปได้ในประโยคนี้เลยครับ โฟตอนมันไม่ทำปฏิกิริยากันง่าย ๆ นึกภาพออกไหมครับ มันเหมือนกับเราเอาไฟฉายสองอันมาส่องสวนกันนะครับ ลำแสงมันก็แค่ทะลุผ่านกันไปเฉยๆเลย ไม่ชนไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
แล้วการที่มันไม่ชนกันเนี่ย มันเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ใหญ่เลยครับ เพราะว่าหัวใจของการคำนวณควอนตัมเลยนะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าเกตครับ ซึ่งเจ้าเกตเนี่ย มันต้องบังคับให้คิวบิตสองตัวมาเจอกัน มามีปฏิสัมพันธ์กันเพื่อประมวลผล แต่พอโฟตอนมันดันทำตัวเหมือนผี ที่แค่ลอยทะลุผ่านกันไป อ้าว แล้วจะสร้างเกตที่มันใช้งานได้จริง ๆ ได้ยังไงล่ะครับ ตอนแรกนี่คือทางตันเลยนะ
และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเลย ในส่วนที่ สาม นี้ เราจะมาดูกันครับว่า นักวิทยาศาสตร์เขาใช้วิธีที่มันฉลาดสุดๆ แบบไหนในการแก้ปัญหานี้ ไอเดียนี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า Linear Optical Quantum Computing หรือ L O Q C ครับ คนที่บุกเบิกแนวคิดนี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์ สาม ท่านครับ คือเนล ลาฟลาม และมิลเบิร์นส์ ซึ่งในวงการก็จะเรียกกันติดปากว่า เค แอล เอ็ม Scheme ตามตัวอักษรแรกของชื่อเลย หลักการของมันก็คือเป็นวิธีการเลียนแบบปฏิกิริยาที่มันซับซ้อนซับซ้อนนะครับ แต่ใช้แค่อุปกรณ์พื้นฐานทางแสง ใช้ตัวตรวจจับโฟตอนทีละตัว แล้วก็ใช้การป้อนข้อมูลกลับแบบคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละ พูดง่ายๆนะครับ หัวใจของมันก็คือ แทนที่จะไปนั่งบังคับให้โฟตอนมันชนกันตรงๆ ซึ่งมันไม่ยอมชน นักวิทยาศาสตร์กลับใช้วิธีที่เหนือชั้นกว่านั้น คือใช้การวัดผลมาสร้างปฏิกิริยาเสมือนขึ้นมาแทน คือมันไม่ได้ชนกันจริงๆหรอกครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการวัดเนี่ย มันทำให้เกิดผลเหมือนกับว่ามันทำปฏิกิริยากัน ซึ่งปฏิกิริยานี้มันก็จะเกิดขึ้นตามหลักความน่าจะเป็นนะครับ โอ้โห เป็นวิธีแก้ปัญหาที่แบบฉลาดล้ำสุดๆ ไปเลย แล้วจากทฤษฎีที่มันสุดยอดขนาดนี้ มันนำไปสู่อะไรต่อ แน่นอนครับ มันนำไปสู่การปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่เลย เพื่อที่จะสร้างฮาร์ดแวร์ที่มันใช้งานได้จริง ๆ ขึ้นมา ซึ่งความก้าวหน้าเนี่ยมันพุ่งไปใน สาม ด้านหลักๆ พร้อมกันเลยครับ นั่นก็คือ หนึ่ง. การตรวจจับโฟตอน สอง. การสร้างโฟตอน และ สาม. การยำรวมทุกอย่างเข้าไปไว้ในชิปอันเดียวเลย เรามาเริ่มกันที่เรื่องการตรวจจับกันก่อนเลย ย้อนกลับไปในอดีตนะครับ เครื่องตรวจจับรุ่นเก่าๆ ที่เรียกว่า เอ พี ดี เนี่ย ประสิทธิภาพมันอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง ซึ่งหมายความว่าไงครับ หมายความว่ามีโฟตอนตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันหายไประหว่างทางเฉยเลย ข้อมูลหายไปเยอะมาก แต่แล้วครับ ก็มีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาพลิกเกมเลย มันชื่อว่า เอส เอ็น เอส พี ดี เจ้าตัวนี้แหละครับที่เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง ประสิทธิภาพของมันเนี่ยพุ่งไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป โอ้โห จาก หกสิบห้า มาเป็น เก้าสิบห้า นี่ มันคือก้าวกระโดดครั้งสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้การสร้างคอมพิวเตอร์ควอนตัมด้วยแสงขนาดใหญ่เนี่ย มันดูมีความเป็นไปได้จริงขึ้นมาทันทีเลย เรื่องการสร้างโฟตอนก็เหมือนกันเลยครับ สมัยก่อนเนี่ยแหล่งกำเนิดรุ่นเก่าๆ มีประสิทธิภาพในการสร้างโฟตอน บี ดี ที่พร้อมใช้งานได้เนี่ยแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เอง น้อยมาก แต่พอมาเป็นแหล่งกำเนิดสมัยใหม่ที่ใช้เทคนิค จี วี เอ็ม นะครับ ตัวเลขนี้กระโดดไปที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย คือมันเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดแบบสุดๆ ซึ่งสำคัญมากๆเลยครับ และสุดท้ายครับ การรวมวงจร จากที่เมื่อก่อนต้องทำแลบทดลองกันบนโต๊ะตัวใหญ่ ๆ เลยนะ ตอนนี้ทุกอย่างถูกย่อส่วนลงมาอยู่ในชิปเล็ก ๆ แค่อันเดียว ถ้าดูไทม์ไลน์นะ ช่วงต้นปี สองพันสิบ เนี่ย บนชิปยังมีแค่วงจรง่าย ๆ ไม่กี่ชิ้นเองครับ แต่พอมาถึงปัจจุบัน โอ้โห จำนวนส่วนประกอบบนชิปมันโตขึ้นแบบก้าวกระโดดเป็นทวีคูณเลย อารมณ์เหมือนกฎของมัวร์ในวงการคอมพิวเตอร์เลยครับ เอาล่ะ พอเรามีเครื่องไม้เครื่องมือครบมือแล้ว ก็มาถึงส่วนที่ ห้า กันครับ นั่นก็คือพิมพ์เขียว หรือว่าแผนผังในการสร้างเจ้าโปรเซสเซอร์ควอนตัมเชิงแสงแบบเต็มรูปแบบกันแล้ว ตอนนี้เนี่ยมันมี สอง แนวทางหลักๆ ที่เขาใช้กันครับ แนวทางแรกเขาเรียกว่า Circuit Model อันนี้จะเหมือนการสร้างวงจรไฟฟ้าเลย คือค่อยๆ สร้างการคำนวณไปทีละสเต็ปทีละสเต็ปแต่ข้อเสียคือมันค่อนข้างเปราะบางครับ ถ้ามีโฟตอนสักตัวหายไปกลางทางนี่คืออาจจะพังทั้งระบบเลย ส่วนอีกแนวทางหนึ่งครับ คือ Cluster State Model อันนี้เจ๋งกว่า คือเขาจะสร้างใยแมงมุมขนาดใหญ่ของโฟตอนที่มันพัวพันกันอยู่ไว้ก่อนเลย เตรียมไว้เลย แล้วค่อยๆ แกะสลักเอาคำตอบออกมาจากใยแมงมุมนั้นทีหลัง ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันทนทานกว่าเยอะมาก เพราะต่อให้มีโฟตอนบางตัวหายไป แต่โครงสร้างโดยรวมของใยมันยังอยู่ การคำนวณก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ครับ และด้วยเหตุผลนี้แหละครับ โมเดลแบบ Cluster State เนี่ยเลยถูกมองเป็นแนวทางที่ดูแล้วมีอนาคตไกลมากๆ เพราะจุดแข็งของมันเลยก็คือ มันถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการสูญเสียโฟตอนได้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งไอการสูญเสียโฟตอนเนี่ย มันคือปัญหาใหญ่ที่สุด เป็นแหล่งกำเนิดสัญญาณรบกวนตัวเป้งที่สุดในระบบนี้เลยครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันครับ ซึ่งเราจะมองภาพให้มันใหญ่ขึ้นไปอีก ไม่ได้มองแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวแล้ว แต่เป็นวิสัยทัศน์ของการสร้างเครือข่ายที่เชื่อมเอาเครื่องควอนตัมทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันเลย จำได้ไหมครับว่าโฟตอนมันเป็นคิวบิตที่บินได้ เพราะงั้นมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแบบไม่ต้องสงสัยเลยในการส่งข้อมูลควอนตัม แล้วพอตัวโปรเซสเซอร์มันใช้แสงอยู่แล้วด้วยเนี่ย มันก็ไม่ต้องมาเสียเวลาแปลงข้อมูลไปไปมามาระหว่างคิวบิตที่อยู่กับที่ กับคิวบิตที่บินได้ คือทุกอย่างมันเข้ากันไปหมด ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือเส้นทางที่เปิดไปสู่อินเทอร์เน็ตควอนตัมแบบกระจายศูนย์ ได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลย แน่นอนครับว่าเส้นทางนี้มันก็ยังมีความท้าทายรออยู่ อย่างเช่น เวลาส่งข้อมูลไปไกลๆเนี่ย มันก็มีการสูญเสียข้อมูลกันบ้าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยนักวิจัยก็กำลังพัฒนาเทคนิคขยายสัญญาณแบบพิเศษขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงเลย หรืออีกเรื่องก็คือการสร้างหน่วยความจำควอนตัมขึ้นมา เพื่อใช้พักเก็บข้อมูลชั่วคราว แล้วก็ทำให้การทำงานของทั้งเครือข่ายมัน sync กันพอดี ซึ่งเรื่องพวกนี้แหละครับ คือสิ่งที่นักวิจัยระดับแถวหน้าของโลกกำลังลุยกันอยู่ในปัจจุบันนี้เลย ถ้าให้สรุปนะครับ การมาเจอกันพอดีเป๊ะ ของฝั่งฮาร์ดแวร์ที่ประสิทธิภาพสูงมาก ๆ กับฝั่งทฤษฎีที่มันฉลาดและทนทานต่อสัญญาณรบกวน สองอย่างนี้แหละครับ ที่กำลังชี้ให้เราเห็นถึงอนาคตที่สดใสสุด ๆสำหรับการประมวลผลด้วยแสง สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตมันก็เดินทางด้วยความเร็วแสงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าตัวคอมพิวเตอร์เองก็สามารถประมวลผลได้เร็วเท่ากับแสงเหมือนกัน